คุณเชษฐ์ครับเป็นไงบ้างครับความร่วมมือกับไอชีอียิ่งใหญ่
ครับ ครับก็ก็เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์นะครับภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์ของจีนนะครับก็เรียกได้ว่าอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับแล้วก็เป็น masterpiece ของเฉินหลงที่เราทราบกันนะครับแล้วก็ทำรายได้อันดับหนึ่งนะฮะทั้งทั้งจีนทั้งเอเชียเลยนะครับก็ฝาก พี่ๆแล้วก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากเลยที่ให้ให้เกียรติมาจัดกิจกรรมร่วมกับเรานะครับก็อยากให้แฟนคลับนะครับได้ชมภาพยนตร์แล้วก็เรากับไอฉีอีก็เป็นความภาคภูมิใจที่ได้ทำโปรเจกต์นี้ร่วมกันแล้วก็มีโปรเจกต์อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นหนังจีนอีกหลายๆเรื่องที่จะเอาเข้ามาแล้วก็รวมถึงเราอยากทำหนังไทยที่มี super fan base อย่างนี้เราไปเมืองจีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดกิจกรรมร่วมกันกับน้องๆสองคนเลยครับ
แต่เห็นเรื่อง The Shadow Edge เปิดตัวยิ่งใหญ่
ใช่ครับก็เรียกได้ว่าทั้ง production ทั้งดารานักแสดงแล้วก็อ่าจริงๆนักแสดงอาจจะเป็นเฉินหลงใช่ไหมฮะเป็นดารานำแต่ว่านักแสดงสมทบเองก็ก็คือ ค่อนข้างที่จะแฟนคลับเยอะมากๆที่จะได้เห็น เดี๋ยวน้องๆคงจะได้ดูในในโรงภาพยนตร์นะครับต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
สนใจความน่าสนใจของ
ก็ถ้าถามผมผมคิดว่าเป็นภาพยนตร์แอคชั่นที่ที่ตื่นเต้นที่สุดใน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 ของเฉินหลงเลยแล้วแล้วเขาก็เล่นแบบเต็มที่มากๆนะครับทั้งบทบู๊คิวบู๊แล้วก็ ก็จะเห็นได้จาก feedback มาถ้าถ้าเข้าไปดูในโซเชียลก็จะไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นแค่หนังหนังเรื่องหนึ่งของเฉินหลงแต่จะ engagement สูงมากแล้วก็ทุกๆประเทศเกิดเหตุการณ์เดียวกันเลยก็คือแฟนคลับของเฉินหลง ที่ที่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็กระโดดเข้ามาเล่นกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
คาดหวัง
ก็คาดหวังว่าอยากให้เป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดของเฉินหลงในประเทศไทยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างทาง เอ็ม สตูดิโอ เองกับทางไอฉีอีด้วยแล้วก็ที่สำคัญเราได้ซูเปอร์สตาร์อย่างน้องๆมาช่วยกันจัดกิจกรรมแล้วก็แฟนคลับ เยอะมากๆที่ที่คิดว่าแฟนคลับรุ่นใหม่เองก็น่าจะชอบหนังเรื่องนี้แล้วแฟนคลับเก่าๆนี่ผมว่าต้องปลื้มมากๆครับ
แฟนคลับรุ่นใหม่เกิดเฉินหลง
ครับ ก็อย่างอย่างที่เก่งบอกว่าเก่งเติบโตมากับกับพี่เฉินหลงมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แล้วก็แบบเราเราติดตามผลงานมาตั้งแต่เด็กแบบเก่งๆเชื่อว่าทุกคนแบบเติบโตมากับเฉินหลงแน่นอนครับ ก็ เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งที่พี่เชษบอกว่าเป็นเป็นหนังที่แบบฟอร์มยักษ์มากๆ แล้วก็อยากให้คนไทยได้ดูเหมือนกันเพราะว่าต่างต่างประเทศก็แบบก็บูมมากนะฮะยังไงก็วันนี้ได้มีโอกาสมาดูกับพี่ๆก็หวังว่าจะ happy ไปกับพวกเรา
ก็ก็หวังว่าแฟนๆของพวกเราจะบอกต่อแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้แฟนๆของพวกเราก็เริ่มขยายฐานไปหลากหลายอายุมากตั้งแต่เรา on เขมจิราไปเนาะแล้วก็คิดว่าน่าจะได้เห็นแฟนๆเด็กรุ่นใหม่ด้วยที่แบบขยับเข้ามาดูแบบเฉินหลงมากขึ้นไม่ใช่แค่พวกเราที่แบบเติบโตกับเฉินหลงอะไรเงี้ยแต่ว่าแฟนๆรุ่นใหม่เนี่ยก็คิดว่าน่าอาจจะเป็นกลุ่มกลุ่มลูกค้าคนสำคัญ ใหม่เหมือนกันที่อาจจะพาหนังเรื่องนี้แบบอ่ารายได้พาไปไกลเหมือนกันในประเทศไทยอะไรเงี้ยครับก็หวังว่าหลายๆคนจะเริ่มแบบเฮ้ยหันมาดูเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าด้วยตัวสถิติที่มันเกิดขึ้นเนาะมันก็มันเป็นปรากฏการณ์เหมือนกันสำหรับเราอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบน่าดูแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันมาดู
ให้คุณเชษฝากฝากน่าน่าน่าติดตามความยิ่งใหญ่
ได้ครับ ครับก็ก็จริงๆก็ฝากนะครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ฝากน้องสองคนด้วยก็จริงๆในตลาดจีนเองก็ชื่นชมคอนเทนต์ไทยมากๆนะครับแล้วก็ชื่นชมนักแสดงไทยมากๆคนเหมือนเหมือนที่เราทราบจากข่าวครับว่าคนจีนก็รักในคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นหนังไทยซีรีส์ไทยแล้วก็ศิลปินไทยนักแสดงไทยอย่างเงี้ยครับในทางกลับกัน ว่าฝั่งไทยเองเราก็ มีความรักแล้วก็มีความติดตามในในข่าวสารของคอนเทนต์จีนมาสม่ำเสมอนะครับก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์ที่น่าจะเป็นอีกหนึ่ง คอนเทนต์ที่ที่คนไทยน่าน่าจะชอบแล้วก็เราก็หวังว่าเป็นความร่วมมือครั้งนี้ก็จะนำไปสู่ความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนอกจากจะนำนำเข้าหนังจีนเข้ามาเพิ่มแล้วเราก็มีการส่งคอนเทนต์ไทยไปที่เมืองจีนด้วยหรือแม้กระทั่งหนังเมื่อกี้คุยกับทางไอซีก็ยังพอเขาเห็นบรรยากาศ พี่ๆน้องๆแฟนคลับสื่อมวลชนเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาอยากจะทำหนังไทยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็เราก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ที่ว่าเราเราเราจับมือกันครั้งนี้แล้วก็อยากให้ฝากคนไทยช่วยกันสนับสนุนหนังเรื่องนี้กันครับขอบคุณมากเลยนะครับ อยากจะสัมภาษณ์น้องๆก่อนไหมครับ
เสิร์ตก่อนให้พี่เชษก่อน
อ๋อโอเค
เสิร์ตมองกล้องกันนะครับ
ครับเดี๋ยวเผื่อเผื่ออยากถ่ายน้อง
เราตรงกลางกันตรงกลาง
ของกูนี่ตรงนี้ของกูนี่ เขากล้องไหน เขากล้องไหน
มือถือเครื่องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ตรงนี้หน่อยครับ กล้องนี้เลยครับ
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
ครับ
หนึ่งสองสามโอเคขอบคุณค่ะ
ที่มีกล้องเดียว
ฝั่งฝั่งฝั่งขวาเลยครับ
มันมันตกไฟ
ขอกล้องนี้อีกทีครับ ขอบคุณครับ ถ้าพี่ไม่เรียกก็จะมองกล้องพี่
โอเคนะครับ